เลขมงคลจากพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เลขรถที่ใช้อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมาประกอบเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทูลเกล้าถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ สำหรับพิธีพีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีโบราณ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางรัฐบาลจึงได้มีการจัดงานเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดพิธีพีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมาประกอบเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทูลเกล้าถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย และเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เหล่าคอหวยจึงไม่พลาดเลขเด็ด เลขทะเบียนรถที่ใช้ในการอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระธาตุนาดูน เพื่อมายังพระบรมมหาราชวัง
คันที่สองก็ออกแล้ว
เป็นพิธีอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ อัญเชิญมาจาก กู่สันตรัตน์ นะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ จากพระธาตุนาดูน ไปที่พระราชวังนะคะ เพื่อไป อ่าสง ล่อสิบนะคะ โอเค พิธียิ่งใหญ่อลังการนะคะ โอ้คนหลายค่ะ เบิ่งทะเบียนรถเด้อพี่น้อง
ตองหนึ่งมาแล้ว
ตองหนึ่งได้บัตรนี้ คันนี้แมันบ่ค่ะนี่
แมนแมนมาเป็นแมน เพราะว่ามันเปิดกระจกว่ะ
โอ้ นี่คันนี้คันนี้คันนี้
คันนั้นนี่
คันนี้นะคะ
ตองหนึ่ง แมนแมน
ไปแล้ว น้ำคันนะ คัน
และสำหรับเลขมหามงคล เลขทะเบียนรถที่ใช้ในการอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระธาตุนาดูนเพื่อมายังพระบรมมหาราชวัง เลขทะเบียนรถคือหมายเลขทะเบียนกไก่ ขอไข่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร สรุปเลขที่น่าเล่นในงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สามารถซื้อเลขเบิ้ลหรือซื้อเลขตองได้เลยนะคะ คือ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งหนึ่ หนึ่ง สามารถนำเลขมงคลเหล่านี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และสำหรับในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี โดยพระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ย่าง เจ็ดสิบสอง พรรษา มีรหัสประจำพระองค์คือ เก้าศูนย์หนึ่ง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่เก้า กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งครั้นในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการคาดการณ์ว่า พระองค์จะทรงขึ้นครองราชย์เพื่อสืบต่อทันที แต่ทรงได้ผัดผ่อนไปก่อน เพื่อให้เวลาประชาชนคนไทยได้ไว้อาลัยให้กับพระราชบิดา จนกระทั่งวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงทรงรับการอัญเชิญขึ้นครองราชย์ โดยวันขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ หกสิบสี่ พรรษา ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ของไทย ที่มีพระชนมายุสูงที่สุดในวันขึ้นครองราชย์ ซึ่งเราสามารถนำเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ สองแปด เก้าห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หนึ่งสาม และ หกสี่ ในส่วนของเลขสามตัวที่เราแนะนำคือ สี่เก้าห้า เก้าศูนย์หนึ่ง และ ห้าห้าเก้า นอกจากนี้ในเดือนกรกฎาคมยังเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชธิดาพระองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งพระองค์ทรงประสูติในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ หกสิบหก ย่าง หกสิบเจ็ด ปี มีเลขรหัสประจำพระองค์คือ เก้าศูนย์หก ซึ่งเราสามารถนำเลขมหามงคลจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ สี่เจ็ด หกหก หกเจ็ด และ หกศูนย์ ในส่วนของเลขสามตัวที่เราแนะนำคือ ศูนย์สี่เจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ และ เก้าศูนย์หก และสำหรับในเดือนกรกฎาคม ยังมีอีกหนึ่งวันสำคัญซึ่งเป็นเลขมหามงคลที่เราจะพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเลขวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี ซึ่งพระองค์ทรงเป็นอดีต พระวรชายาพระองค์แรก ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยายศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร โดยพระองค์ทรงประสูติในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ หกสิบหก ย่าง หกสิบเจ็ด ปี มีเลขรหัสประจำพระองค์คือ เก้าศูนย์เจ็ด ซึ่งเราสามารถนำเลขมหามงคลจากพระองค์โสมมาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลขสองตัวที่เราแนะนำคือ หนึ่งสาม ศูนย์ห้า หกหก หกเจ็ด และ ศูนย์เจ็ด ในส่วนของเลขสามตัวที่เราแนะนำคือ หนึ่งสามเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ และ เก้าศูนย์เจ็ด สามารถนำเลขมหามงคลเหล่านี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขมหามงคล เลขรหัสประจำพระองค์ ซึ่งเป็นรหัสประจำตัวของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ที่ยังไม่เคยออกมาก่อน เพราะในช่วงต้นปีได้ออกเลขรหัสประจำตัวพระองค์ไปถึงสามชุด ในงวดนี้จับตาเลของค์พาและเลของค์ทีไว้ให้ดีๆนะคะ สำหรับรหัสประจำตัวพระองค์ คือรหัสที่ใช้เรียกวิทยุสื่อสารและออกหมายกำหนดการ โดยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จะได้รับรหัสประจำตัวพระองค์ไม่เหมือนกัน ซึ่งมาในรูปแบบของเลขชุดสามตัว โดยแต่ละพระองค์มีเลขประจำตัวดังนี้ รหัส เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ รหัส เก้าศูนย์สอง เป็นของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ หรือพระบรมราชินี รหัส เก้าศูนย์สาม เป็นของทูลกระหม่อมหญิงอุบลราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รหัส เก้าศูนย์สี่ เป็นของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รหัส เก้าศูนย์ห้า เป็นของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รหัส เก้าศูนย์หก เป็นของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี รหัส เก้าศูนย์เจ็ด เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี รหัส เก้าศูนย์แปด เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี รหัส เก้าศูนย์เก้า เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ รหัส เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ รหัส เก้าหนึ่งแปด เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และรหัส เก้าหนึ่งเก้า เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สำหรับรหัสประจำพระองค์ที่เคยออกมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีเลข เก้าศูนย์หนึ่ง ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เลข เก้าศูนย์ห้า ของสมเด็จพระเทพ เลข เก้าศูนย์หก ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ และเลข เก้าศูนย์เจ็ด ของพระองค์โสม โดยเลขมงคลเลขรหัสประจำพระองค์ ในงวดนี้เหล่าคอหวยต่างเล็งไปที่ เลข เก้าหนึ่งแปด ของเจ้าฟ้าสิริวัณวลี และเลข เก้าหนึ่งเก้า ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อนำมาตีเป็นเลขเด็ดในงวดที่กำลังจะถึงนี้ เลขท้ายสองตัว คือ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าแปด แปดเก้า เก้าเก้า หนึ่งแปด และ แปดหนึ่ง สำหรับเลขท้ายสามตัวตรงๆ คือ เก้าหนึ่งแปด และ เก้าหนึ่งเก้า สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตัง ขอให้สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ